เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าศิลปะมีความสำคัญแก่โลกมนุษย์ เพราะเป็นพื้นฐานในการสร้างลักษณะนิสัยที่ดีของมนุษย์ บ่มเพาะความสงบและสุนทรียภาพให้เกิดขึ้นในจิตใจตนเองและจรรโลงสังคม ศิลปะไทยมีลักษณะเฉพาะหรืออัตลักษณ์แห่งความเป็นไทย เพราะดัดแปลงจากธรรมชาติที่เป็นไปตามคตินิยมและปรัชญาแห่งศาสนา
ลายไทย จึงเกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาที่ชนชาติไทยมีต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งได้แนวคิดจากดอกบัว พวงมาลัย ควันธูป และเปลวเทียน เป็นต้น ถูกนำมาสร้างสรรค์วาดเป็นลายเส้น มีชื่อเป็นเอกลักษณ์ ลายไทย อาทิ กนกเปลวไฟ กนกใบเทศ กนกผักกูด กนกนารี กนกหางหงส์ กนกลายนาค และกนกพฤกษชาติ เป็นต้น ทั้งนี้วิถีชีวิตคนไทยดำเนินตามกลไกบวร บ้าน วัด วัง โรงเรียน ฉะนั้นพุทธศาสนสถานและสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงเป็นผู้ให้ความหมายลายไทยอย่างมีนัยสำคัญ เลขไทย คืออักษรตัวเลขฐาน10ที่ใช้แสดงจำนวนนับในภาษาไทย อันถูกประดิษฐ์ขึ้นและดัดแปลงมาจากอักษรเทวนาครี โดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทำให้ชนชาติไทยสามารถใช้ภาษาของตนเอง สะสมและบันทึกความรู้ทางศิลปะ วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ ศาสนา และคตินิยมแห่งสันติภาพโลก
สืบมาตั้งแต่พุทธศักราช 1822 เป็นต้นมา แพทย์ไทยหมายถึงระบบการดูแลสุขภาพทั้งสภาวะปกติและเป็นโรค โดยใช้ทฤษฎีความสมดุลของธาตุทั้ง 4 ดินน้ำไฟลมในร่างกาย แล้วใช้ทฤษฎีกายวิภาคศาสตร์และวิทยาศาสตร์การแพทย์มาอธิบายให้ร่วมสมัย ตามหลักวิชาเวชปฏิบัติ พัฒนาเป็นอัตลักษณ์แพทย์แผนไทยซึ่งรวมถึงเภสัชวัตถุและตำรับยาสมุนไพรไทยโบราณมากกว่า 1,500 ชนิด วิชาแพทย์ไทยจึงเป็นมรดกสืบทอดมาจากภูมิปัญญาชนชาติไทยโบราณเกินกว่า 3,000 ปี พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงจัดการสร้างคัมภีร์แพทย์แผนไทย ตั้งแต่เล่มแรกและสานต่อมาจนถึงปัจจุบันมีจำนวนมากกว่า 20 เล่มคัมภีร์ บ้านไทยหมายถึงบ้านรูปทรงเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เรียกว่าเรือนไทย อันเป็นสถาปัตยกรรมของบ้านใต้ถุนสูง หลังคาหน้าจั่ว ชายคายื่น ชานเรือนกว้างมีระเบียง เพื่อให้เป็นบ้านที่เหมาะสมกับภูมิประเทศและภูมิอากาศ โดยสร้างสรรค์บรรจุลายไทย เลขไทย แพทย์ไทย ให้เป็นส่วนประกอบสำคัญของบ้านไทย อัตลักษณ์ไทยทั้ง 4 ประการนี้ดำรงอยู่ตามคตินิยมแห่งการจรรโลงจิตใจคนไทยให้รักสงบและมีสุนทรียภาพ จึงเสมือนตอกย้ำว่าชนชาติไทยคือชนชาติอิสระ ประเทศไทยคือดินแดนอิสระไม่เป็นเมืองขึ้นของใคร ลายไทย เลขไทย แพทย์ไทย และบ้านไทย จึงเป็นสิ่งที่เราควรตระหนักรู้จิตสำนึกทั้งส่วนตัวและจิตสำนึกต่อสังคม เพิ่มเติมความรักและความสงบ เพื่อให้หมู่บ้านในฝันสันติภาพโลกมีความเป็นไปได้